ดาวไป ตายแน่ตรงนี้อ่ะโอ้ยสักนิดนึง ดาวดาวเอาไหมครับแก้มือ นี่ดูครับ นี่ดูเลย ดู
ได้ปืนแล้ว
มาแล้ว
ขอของหน่อย
ตาลฟาว มาถึงอะไรเวียได้เลย เออเขาแต่งแบบนี้พร้อมรบ ที่เหลือก็หาแค่ปืนชาร์จอย่างเดียว ตอนนี้เรากำลังเล่น ยู เอส กันนะครับ มาเล่นอะไร วี เอส ตอนนี้ สักรอไล่มันนานเนาะ
ขอของหน่อย
นั่นเลยเล่น วี เอส อะไรตอนนี้ กี่ใครมา กี่วิดีโอใครมา อย่าบืนรถไฟว่าเรา ได้ลูกซองมาแล้ว นี่ครับ กระเป๋าสามนะครับ กระเป๋าสามของเทพอยู่นะครับ หัวนี้นะครับ ผมก็มูสังเอขึ้นไปตัดแล้ว
ขอของหน่อย
นี่คุณ ปกป้องผู้บันนีต้องท้าเลยเลย
ของอยู่นี่
นี่ทุกคน
ขอของ
นู่นรถไฟมาต้องดมขึ้นไฟไป ขึ้นรถไฟไป ได้เลยบืนครับบืนเลยอะรถไฟรถนี้ มาแล้วบืนเร็วเป็ด
ขอบคุณนะ
บืนเร็วเป็ดบืนเร็วเป็ด หนึ่งนาทีมา อีกหนึ่งนาทีนะครับ โทรไปท้ารถไฟเลยคนเพิ่งลงมา ตายมึง ไม่ตาย
ขอของหน่อย
เพื่อเสียมึงไม่ตายเลยเหรอ ตายไป ไม่กี่ช่วงมันนะ ไม่กล้าว่าลงรถไฟมาเลยซะอ๋อมันลงมาจากทางนี้ มาจากทางนี้เนี่ยขึ้นแดงอย่างเดียว เนี่ยขึ้นแดงนี่ไอ้สัญญาณนี่ไอ้ที่รูดนี่ เออ เรื่องรูดอยู่ด้านนี้ซะ เกียร์ที่เลยกี่วิรถไฟ ที่รูดนะครับ เออ ไม่ได้ดิ รถ ที่รูดเล่นไปเลยเดี๋ยวรถไฟมาแล้ว มันลอยขึ้นรถไฟแล้วมันลอยบ้อง นี่ลอยก็ได้
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
ไม่ลอย ลอยรถไฟลอย ตอนนี้รถไฟอินฟินิตี้นะครับ เกิดเป็นก่อนเนาะวันนี้เกิดเป็นก่อน บืนแปดบีรอบนี้ขนาด เออบืนแปดบีมาเลยขนาดนะ เหมือนได้เวลา เอดับยู อ๋อนี่มันบืนมาตัวเดียวหรอกก็เล่งไป ลุยตัวเดียวมา เป็นชูเหรอตาหลักวัว ขอเสียงหน่อย เป็นชูกว่าตาหลักวัวเลยกว่าเป็นพุทธมา ไว้มันไม่ออกมาเองขึ้นไปหาเองเหรอ ไม่ได้คิวเหมือนกัน ตายเองก็ร้อยก็ตายตัวดิ อยู่คงอีกดิ คงอีกดิคงไหน นู่บัตรเออได้บัตรชุบมามันจะเป็นแบบนี้เนาะ แหลมพิษเร็วเนาะ เออลงมานี่เลย
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
คนคนคนนู่นนู่นลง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  ลงลง นี่ตัวเร็ว มาตีมาตีมาตี ยิงลงตัวนั้น ตายไปหนึ่ง
ขอบคุณนะขอของหน่อย
เออทุกคน ไป ไม่ไม่อันพิษอะไรพิษ อันต่อไปดิ เออไม่อันแรกด้วยสักการไปปีเราก็ขึ้นลำเด็กร้องไง ไม่ต่ำสิมึง มีคนนะ
ว้าว
ไปที่สักการินกันครับ สักการินจังหวะนี้กำลังเดือดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน เขากำลังจะตายครับท่านผู้ชม ตายแล้วสักการินจะตายแล้วครับเหลี่ยมไหนครับเหลี่ยมไหนครับ เหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหน ไอ้ดับมันเนอะ มันอยู่ที่ไอ้ดับครับ เราขึ้นรถไฟไปดักหน้ามันได้นะครับจังหวะนี้ เราขึ้นรถไฟนะไม่รู้ว่าข้างด้านบนมีไหมแต่เราเข้ามาด้านนี้ได้ ปาไป กี่ตัวครับรถไฟ ตัวเดียวนะครับตัวเดียว เดี๋ยวได้ตายเกิดนั่นนี่ตายเกิด ทีนี้ก็คลุมตายเกิดลงเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เจออีกแล้วครับนั่งวงอยู่ ไปหาเลยท่านผู้ชม ตั้งเลยตั้งเลยอยู่ไหนตั้งเลยตั้งเลย ตั้งเลย โอ้ยิงมัน มันไอ้สุดไป ถึงที่นะครับ ถือว่า ล้านนะครับล้านนะครับ ใส่เหลาวะเนี่ยเนี่ยมันจะพบตัวนี้ตอน มีคนมีคนเออมีคนนั่นนะ ไหนเรียมไหน มีคนนะครับมีคน สับเอ้ยตัวนี้ จะปล่อยเหยียนล่อไปก่อนนะครับ ไม่ว่าไม่เราค่อยว่าไป น่าเนี่ยเพิ่งลงแล้วตัว
ขอของหน่อย
เดี๋ยวเราอัดตุกไปนี่ก่อน ตายแน่ตรงนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัว
Quadra kill.
ไปขึ้นลง เดี๋ยวเราจะไปช่วยสักนิดนึง ดาวดาว ดาวแล้ว ดาวไปแล้วครับ ดาวไปแล้วไม่ตึงเลย เราคือราชานะครับนี่นั่งโชว์แม่ง ยามเหยียดมัน
Dominating.
ก็ตายเลยยอมไม่ได้เล่นก็ตายเลย
ขอของหน่อย
ยอมรับความจริง เนี่ยรับไม่ได้เล่นก็ตาย สื่อเลยเนี่ยขึ้นรถไฟไม่ได้ก็ไม่มีเรา ก็ได้ก็ ไปครับเรากลับไปที่มูสังเงี้ยวต่อ หน้า หลบหน้า
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
ตายครับตัวเดียวตัวเดียวคุณศพ ทุบมาเลย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
วับมาดิเลย ดาวดาว ถึงถึงรอบนี้ถึง นั่นมีคนโน้นมีคนโน้นมีคนโน้น มีคนโน้นมีคนโน้น อยู่ในเร็วอยู่ในเร็ว นี่เดี๋ยวตัวนี้เลย ไม่ต้องอยู่หน่อย มาเลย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  ดาวดาว
Unstoppable.
เป็นสิบสี่ลำนี้ครับสาม เกี่ยวหมดแล้วเล่มนี้ เกี่ยวหมดเกี่ยวหมดอย่างนี้ อย่างการระเบิดได้ตั้งๆไว้มั่งที่ซอฟที่เลย โดดลงเรื่อยหยิบออกเรื่อยหยิบออกเลือดอะไรวะ เหลือยี่สิบสองคนอีกนะท่านผู้ชม กระเป๋าเราโคตรหนัก ไม่กลัวฟองไม้ก็เล่นบนนี้แหละ เรามาดูนะครับ จะรอดหรือจะร่วงโดนแล้ว โดนแล้วกันเยี่ยมไหนแล้วนู่
อันนี้ก็ลาว ยิงก็ลังเดี๋ยวก็ยิงไปเลย
หนูกับโบบานนู่ ให้เขาเด็ดให้เขาดม เจอคนแล้วลาว
มันตัวเรื่องเดียวเลยดูดูลังเดียว
ไม่จ่ายอย่างนั้นอย่างนั้น โอ้โหมาตีเลยดิเดี๋ยวเรียมได้ปะ
เดี๋ยวนะ ยิงอยู่ตรงนั้นนะ
ไป ไม่ขึ้นแจ็คสันไปก่อนนะครับ ตัวด้านบนร่างแล้วเนอะ
ไม่ไม่
เออนั่นน่ะ
ยิงก็ลัง
หนึ่งยงบนหนึ่งยงบน
บนนี้
เนี่ยหน้าเรานี่ ครับแล้วผมคนเดียวกัน ได้หรอ นัว อ๋อครับตัวนี้ตัวนี้ เรียนแรง ทำมัน อย่างเลยอย่างเลยอย่างเลยคนละตัวมันยิงเราเดียว คนละตัวคนละตัว
มันจะมาแล้วก็อยู่ตรง
ลองไปเราไปเลย พาเพื่อนเหมือนหุ่น เดี๋ยวอะไรเรียกนี้ก็ได้ เรียกเด้งมันมาเล่นที่บ้านดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ได้ตัวนี้อยู่นี่นี่ โอ้ข้างบนโน้ตตีตม
โน่อยู่ดูชุดตอม ต้น
หืม
อยู่ดูชุด
นี่ลงมาเลย ลงมาเราเปลี่ยนไม่มา นี่เสียง รถติดเลยง้อข้างบนข้างล่างก็มาแล้วนู่น ฟ้าเลยฟ้าเลยช่วย ช่วยมีบัตรจุดเดียว เออ นัดแรงกันเนอะ รถติดเลยนั่นว่ะตรงนั้น ตายเลย นี่ลงเล่นตีตั้ม ที่บ้านนี่กันลุยมันกันเนอะ
อ๋อ
ที่บ้านยังคนกันล่ะ คนจังที่ตัวตอนข้างบนนั้นนัดไหม เฮ้ยวันนึง
โอ้ยไม่ได้ตั้งเลย
โลยบ นี่หนึ่งคนมาแล้วนู่น อย่างนี้อย่างนี้
Rampage.
หายเอานี่ รวยรวย เร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณนะ
ฮะ นี่ก็มัดไม่เล่นเลยว่านี่ก็มัดบุญยิงยาอะไรยิงยิงยิงเลย อยู่อยู่ไหนเลยวะ
นี่ก็ดูว่าเลย
ตาตีนเราก็นี่
ขึ้นตีนี่นะเดี๋ยวนี้
เออ
นี่เราลงก็ตายเลยนะนี่เราลงให้ดี
เนี่ยตบหน้าบ้านเลย ถึงเนื้อตัว ช่วย
ตัวรุ่นนี้ตัวรุ่นรุ่นนี้
เกือบตาย นี่เราอยู่หน้าเรานี่ มันบีบมานี่ ต้มตัวตัวตัว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ปัญญาลงไปก่อน นี่อยากเตะก่อนมึงเดี๋ยวลงนี้เลย
มันดันเราเลย นี่มันมันอย่างนี้ พี่ตาไอ้เราหมดก่อนเลย ล่าหนัดเดียวเลยตรงนั้น เดี๋ยว ยิงดิยิงเดี๋ยววิ่งกันก่อนเลยก่อนเลยก่อนทุกคน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถึงมันเลย ตามมาเลย ตัวนี้ตายเอาสองคนเลยตัวนี้ เออตัวนี้ตายเอาสองคนเลย เออไปไป เล่นก่อนเล่นก่อน ตั้งว่าเราตัวเองก่อนมึงตั้งว่าเราตัวเองตัวตายมันชุบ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 ไปเล่นตัวด้วยมัน เลยเลย
Quadra kill.
จากวันนั้นมึงล่างยินอย่างนะ
นี่ไหนอ่ะ
เออตัว ต้องส่งเลยอยู่ตายยินแล้วตัวเดี๋ยว
ขึ้นมาเลยอย่างนี้
รบเดี๋ยวมันอย่าง
แต่บุกกันไปเลย
น่าน่าตีนั่นตีนเห็นไหม หรือไม่ต้องยิงเลี้ยวเลี้ยวไปเลยอย่างนี้ เละสนเละสน ตั้งไว้ว่าตรงนี้เงียนหลายเราเหมือนตั้งไว้ว่าตรงนี้ ยับ ยับไปเลยด้วย ไอ้ดีไอ้ดีเอาละมึงเยอะส้นก็ตั้งกัน จังหวะนี้ครับ เล็งดักแดง กับต้นใน
ยิงเยอะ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 
เนี่ยเขาก็ไม่ให้เขาก็มุดโบเลยเดี๋ยววะ ได้เร็วหนึ่งตัว ไม่จุบไม่ไม่ต้องจุบเร็ว รถตีอ่ะจังหวะนี้มาเป็นว่าเลย
ขอบคุณนะ
ไปดังนะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตายวงกันน่าดู
อุ้ยลงมือนี่ลืมไปเออมันอยากได้จริง
ฮ่าฮ่ามึง เออ แล้วแต่เดียวเลยเรื่องได้จุบไหมมึงไม่ได้จุบครับจังหวะนี้
นิดเดียวเลยบางอันละ
ได้ลุ้นเลยได้ลุ้น
อืมได้ดิ
ลงแล้วว่ะ
ลงข้างบนนี่ต่างนู้นนี่ลงต่างนู้นนี่เดี๋ยวเรา
อย่ามาว่างไง
เออมันยองตายดู นั่นรถล่างรถลงล่างรถนะไอ้เหลี่ยเลี้ยมอ่ะ
จะได้เนี่ย
ของยังไม่
วิ่งไม่ได้ท้อง
อ่ะ เนี่ย
ลุกมา
น่าไอ้โว้ไอ้มาต้นไม้อย่างเราเวทอะไรมึงมาอ่ะ
ดีใจเว้ยแต่ไม่รู้เรื่องอะไรวะ
น่าไอ้โว้ต้นไม้น่ะ ตึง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 ยิงไงยิงไงยิงไงอ่า มาดิจัดหนึ่งหนึ่ง อุ้ย อุ้ยยิงยากไหม อีเอาเรื่อง เอาเรื่องจัด ไอ้ สุดสุดว่ะสุดว่ะ บอกว่าสี่สิบ
That's right. You think you can take me?
เจ็ด คิวก็คิวอาคิว
You can't!
ก็คิวนะดิ
เมื่อเราเตะวิ่งวัวตรงนั้นได้มายิงกัน
กดว่านะดิ
ยิงคู่ไอ้นี่จะเด็ก นั่นคนใหญ่เรา
ก็จบไปแล้วครับกับคลิปคลิปใหม่ เราพิเศษมาว่ะสามสิบเก้าบาท Very good แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับทุกคนเนี้ย